สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม เนาะ วันนี้เรามาติดรถ KSR New นะครับ ใหม่เลยเนาะเพิ่งออกจากห้างไม่กี่วันนี้เอง ไมล์รถอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สีดำเนาะ KSR New ปี สองพันสิบสอง เนาะ อ่าตามที่โจรขโมยกันนะครับ โจรจะใช้เหล็กแหลมๆนะครับ เป็นตัวทีบล็อกตัวทีเจียแหลมๆนะครับ แทงที่รูกุญแจนะครับ แทงปุ๊บ นี่เราสมมุติว่าลูกกุญแจเราแทงปุ๊บเขาจะบิด จาก off มันจะไปเป็น on สวิตช์สวิตช์อันรูกุญแจเราจะพังนะครับ แต่มันจะพังที่ on เขาเลยขับรถหนีไปเลยเนาะอ่า ดังนั้น ผู้ผลิตพวก Honda เขาก็เลยทำที่ปิดรูกุญแจมา พวกผลิตพวก Honda เขาเลยเลยทำที่ปิดรูกุญแจมา แต่พวก Kawasaki ยังไม่ได้ทำมาเนาะยังไม่รู้ ดังนั้นการขโมยผมจะมาการขโมยกันกันตอนไหนนะครับ ตอนนี้ครับสมมติการขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงครับผมกดล็อกปิดเสียงให้ดู มันจะมีไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ แป๊บนึงครับ กดสองครั้งครับตึ๊กตึ๊กถ้าใครมาโดนรถ รถจะไม่ร้องนะครับ ถ้าเป็นขโมยรุ่นทั่วไปรถจะร้องแหละ มันจะรบกวนชาวบ้านเนาะอันนี้โดนรถอะไรก็จะไม่ร้อง มีแต่ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ จะไม่ดอง ฝนตกฟ้าร้องก็จะไม่ร้องนะครับ มีแต่ไฟเลี้ยวกระพริบการขโมยผมมันจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี นี่สมมุติเป็นกุญแจผีแทงรูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บ เดี๋ยวผมจะบิดจาก off ไปเป็น on พร้อมสตาร์ทเท้าให้ดูเนาะ เออ น้องมาสตาร์ทไอ้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมจะบิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเตรียมสตาร์ทเท้านะ เดี๋ยวผมจะบิด สมมุตินี่กุญแจผีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราจะเสียบเข้าไปนะครับ แล้วผมจะปิดไป on แล้วก็ลองสตาร์ทให้ดูนะครับ บิดปุ๊บ สตาร์ทสตาร์ทไม่ลอง มันจะหยุดต่อเมื่อมันรถจะร้องเลยนะครับถ้าบิดกุญแจจาก off ไปเป็น on รถจะร้องเลย จะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น แต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับ อ่า นี่ขี่รถตากฝนได้เลยนะไม่เข้ารีโมท การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็รีโมทก็พังก็ต้องซื้อกันขโมยใหม่แล้วนะของผมไม่พังนะครับขี่รถตากฝนได้เลย ผมจะกดสตาร์ทที่รีโมทให้ดูเนาะ นี่ไม่ได้เสียบกุญแจไว้นะครับ เรากดปุ่มไฟฟ้าสองครั้งครับ น้องลองสตาร์ทเท้าอ่ะ เร่งๆหน่อย อ่า สตาร์ทได้เลย ถ้าจะดับเครื่องก็กดดับที่รีโมทนะครับ อ่า กันขโมยเรารับประกันให้หนึ่งปีเนาะ แถมรีโมทให้สองตัวเนาะ ก็ ใครอยากซื้อก็เข้ามาในเว็บผมนะครับ พิมพ์ภาษาไทยไปเลย กันขโมยรถ แล้วก็ .com เนาะ หรือเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เนาะ ตอนนี้ก็ติดไปอีกคันเนาะ วันที่ ยี่สิบ หกหรือเปล่า ยี่สิบหก เดือนห้า ปีห้าห้าเนาะ โอเคครับผมครับ